ประเทศไทยก็เสี่ยงมากขึ้น ที่นำตัวเองเข้าไปสู่ความขัดแย้งถึงแม้ว่าจะมีความพยายามนะฮะที่จะ ออกแถลงการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จฮะคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลกำลังเข้าสู่สภาวะเสี่ยงถึงแม้บางส่วนจะทยอยกลับมาแล้วก็ตามแต่ตัวประกันยังไม่มีวี่แววเลยนะครับว่าจะรอดชีวิต นี่คือเรื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์ในอิหร่านนะครับกลุ่มฮามาสกลุ่มฮิชเบอร์เลาะกำลังบานปลาย ตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังตอนนี้โผล่มาเรียบร้อย และแน่นอนนะสหรัฐอเมริกาก็เริ่มจัดอาวุธกระสุนให้กับอิสราเอลนะครับขยี้ฮามาสหลังพบพลเมืองอเมริกันตายไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ราย สหรัฐอเมริกาเริ่มมีการส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดแก่อิสราเอลและเพนตากอนกำลังทำการตรวจสอบสต็อกที่มี เพื่อดูว่ายังมีอื่นๆอีกหรือไม่ที่สามารถจัดหาได้อย่างรวดเร็ว นะครับ สำหรับ เสริมแสงยานุภาพแก่พันธมิตรแห่งนี้ที่กำลังทำสงครามกับฮามาสเข้าสู่วันที่สามการเคลื่อนไหวซึ่งเริ่มข้นขณะที่ มีคำยืนยันว่าพลเรือนของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เสียชีวิตไป นะครับจากเหตุกลุ่มนักรบปาเลสไตน์บุกจู่โจมอิสราเอลสายฟ้าแลบเมื่อช่วงสุดสัปดาห์เพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ด รายแล้ว ในขณะที่เหตุการณ์หดหู่ปรากฏว่าพบตายเกลื่อน สองร้อยหกสิบ ศพ นะครับเหตุฮามาสกราดยิงเทศกาลดนตรีระหว่างการจู่โจมอิสราเอล พบร่างไร้วิญญาณอย่างน้อย สองร้อยหกสิบ ศพนะครับบางส่วนถูกจับเป็นตัวประกันไปยังฉนวนกาซาขณะที่รถยนต์หลายร้อยคันถูกทิ้งไว้ท่ามกลางความสับสนอลหม่านณเทศกาลดนตรีแห่งหนึ่งในอิสราเอลที่พวกฮามาสบุกกราดยิงใส่คนหนุ่มสาวไม่เลือกหน้าส่วนหนึ่งในปฏิบัติการจู่โจมสายฟ้าแลบ ใส่อิสราเอลนะครับตอกย้ำให้เห็นถึงขอบเขตความเลวร้ายเหตุโจมตีเล่นงานอิสราเอลครั้งนองเลือดที่สุดในรอบทศวรรษเลยทีเดียวในขณะที่สงครามสอรุกรามรัสเซียมาแล้วนะครับ เหน็บมือที่สามจอร่วมศึกอิสราเอลฮามาสหลังสหรัฐอเมริกาสั่งเคลื่อน กองกำลังเรือรบ วังเครมลินนะครับระบุมีความเสี่ยงสูงที่ฝ่ายที่สามจะเข้ามาร่วมวงความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสหลังสหรัฐอเมริกาเคลื่อนเรือรบเข้าไปใกล้พันธมิตรอย่างอิสราเอลเน้นย้ำเสียงเรียกร้องให้คลี่คลายวิกฤตด้วยสันติ และชี้ว่าการจัดตั้งรัฐปาเลสไตน์คือทางออกที่น่าเชื่อถือที่สุดสำหรับสันติภาพในอิสราเอล ในขณะที่เปิดเผยรายชื่อพลเรือนถูกฆ่าและก็สูญหาย ลักพาตัวโดยกลุ่มฮามาสไทยได้รับผลกระทบหนักที่สุด สำนักข่าวหลายชาตินะครับ เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บและถูกลักพาตัวระหว่างพวกนักรบปาเลสไตน์ฮามาสเปิดฉากโจมตีอย่างไม่คาดคิดเล่นงานอิสราเอลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากล้าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า แปดร้อย รายส่วนใหญ่เป็นชาวอิสราเอลนะครับคนไทยตอนนี้ก็ เสียชีวิตระยะแยกระยะแรกนะครับสิบสองราย ตอนนี้ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นเป็นสิบแปดรายถูกจับเป็นตัวประกันสิบเอ็ดราย เอ พี อ้างข้อมูลคำแถลงของนางกาญจนา ภัทรโชคนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศที่มีการเปิดเผยในขณะที่อยู่ที่ อิหร่านนะครับสหรัฐอเมริกา ดับกังวลสงครามลุกลาม นะครับยังไม่คิดส่งทหารเข้าร่วมศึกอิสราเอลกับฮามาส สหรัฐไม่มีแผนเข้าเกี่ยวข้อง ทางทหารในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับฮามาสหลังกลุ่มนักรบปาเลสไตน์เปิดปฏิบัติการโจมตีอย่างไม่คาดคิดเล่นงานอิสราเอลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากคำชี้แจงของทำเนียบขาว แม้พลเมืองอเมริกันเสียชีวิตและถูกลักพาตัวในเหตุดังกล่าวนับสิบคนและล่าสุดเพิ่งสั่งเคลื่อนกองเรือรบ เข้าไปใกล้พันธมิตรนะฮะอย่างอิสราเอลอย่างประชิดเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์ระทึก เกิดขึ้นฮะตำรวจทำการวิสามัญชายขับรถพุ่งเข้าใส่กงสุลจีนนะครับในซานฟรานซิสโก ตำรวจสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง มีชายคนหนึ่งก่อเหตุขับรถพุ่งเข้าชนกงสุลใหญ่ประจำนครซานฟรานซิสโกนะครับเบื้องต้นยังไม่มีการเปิดเผยชื่อและแรงจูงใจในการก่อเหตุ จากคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย ให้เห็นรถยนต์สีน้ำเงินคันหนึ่งเข้าไปจอดนิ่งอยู่ในตัวอาคารโดยมีเจ้าที่ตำรวจเล็งปืนไปที่ประตูคนขับขณะที่บุคลากรของกงสุลวิ่งหนีเอาตัวรอด นะครับ สิบตำรวจเอกหญิงแคที่ควิน เทอร์สนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจ ซานฟรานซิสโกระบุว่าตำรวจได้เข้า ตอบสนองเหตุการณ์ในทันทีหลังจากรับแจ้งว่ามีผู้ขับขี่ ยานพาหนะพุ่งเข้าใส่แผนกวีซ่าของกงสุลจีนเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีตามเวลา พื้นฐานแปซิฟิก นะครับ ซึ่งสถานีโทรทัศน์ต่างๆก็มีการรายงานซานฟรานซิสโกเป็นเมืองที่มีประชากรเชื้อสายจีนอาศัยอยู่มากนะครับรวมถึงไต้หวันซึ่งเป็นดินแดนที่ปักกิ่งอ้างว่าอยู่ในอธิปไตย ของ จีนในขณะที่บีบมาอีกทีฮะสื่อแฉสหภาพยุโรปเตรียมสอบมาตรการอุดหนุน ผู้ผลิตนะครับโลหะจีนตามใบสั่งสหรัฐอเมริกาหลังเพิ่งจะเปิดศึกรถ อี วี หนังสือพิมพ์ Financial Times นะครับรายงานว่าสหภาพยุโรปหรือ อี ยู เตรียมประกาศเปิดการสอบสวนมาตรการอุดหนุน ผลิตโลหะของจีนระหว่างประชุมซัมมิต กับสหรัฐอเมริกาในเดือนนี้รายงานของ Financial Times นะครับอ้างแหล่งข่าวเจ้าที่สองคนระบุว่าบรัสเซลส์ตกลงร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาเพื่อป้องกันอุตสาหกรรมของตะวันตก ที่กำลังเผชิญหน้าการแข่งขันอย่างรุนแรงกับสินค้านำเข้าของจีนที่ราคาถูกกว่า นะครับสื่อฉบับนี้ยังอ้างว่าสหรัฐอเมริกายื่นเงื่อนไขให้บรัสเซลส์นะครับดำเนินการสอบสวนผู้ผลิตโลหะของจีนแลกกับการที่วอชิงตันจะไม่นำมาตรการรีดภาษีเข้าโลหะและ อี ยู ในยุคของอดีต ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งในขณะที่ผู้บริสุทธิ์ก็ได้รับคอบฮามาสขู่สังหาร ตัวประกันชาวอิสราเอลหนึ่งคนทุกๆครั้งที่บ้านเรือนปาเลสไตน์ถูกทำการโจมตี กลุ่มฮามาสนะครับขู่จะสังหารตัวประกันชาวอิสราเอลหนึ่งคนในทุกๆครั้งที่อิสราเอลโจมตีบ้าน ชาวปาเลสไตน์โดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าขณะที่อิสราเอลประกาศระดมพลสำรองกว่า สามแสน นาย และใช้มาตรการปิดล้อมฉนวนกาซาซึ่งเป็นสัญญาณว่าจะมีการส่งกองกำลังเข้าไปในภาคพื้นดินนะครับบุกเข้าไปยังรังของฮามาสในเร็ววันนี้เหตุการณ์สู้รบที่รุนแรงที่สุดระหว่าง อิสราเอลและปาเลสไตน์นะครับในรอบ ห้าสิบ ปีฆ่าชีวิตพลเรือนของทั้งสองฝ่ายไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย คน ขณะที่นานาชาติแห่ประกาศจุดยืนหนุนหลังอิสราเอลและเรียกร้องให้ยุติการต่อสู้เพื่อปกป้อง ชีวิตของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ในขณะที่ส่งท้ายก่อนลานะครับไช่อินเหวินกล่าวสุนทรพจน์วันชาติยันไต้หวันต้องการอยู่ร่วมกับจีนอย่างสันติ ประธานาธิบดีไช่อินเหวินนะครับแห่งไต้หวันกล่าวสุนทรพจน์เนื่องในวันชาติ สาธารณรัฐจีน สิบ ตุลาคมโดยย้ำว่าไต้หวันต้องการอยู่ร่วมกับจีนอย่างสันติ และมีการติดต่อแลกเปลี่ยนกันอย่างเสรีนะครับทว่าเกาะแห่งนี้จะขอดำรงไว้ในระบอบประชาธิปไตยเพื่อชนรุ่นหลังนะครับพ่อแม่ ของภรรยานายกสกอตแลนด์ปรากฏว่าอึ้งกันเลยติดอยู่ในฉนวนกาซาไม่รู้ชะตากรรมส่วนสวอเมริกันชื่อดัง ระทึกไลฟ์สดหนีตายในเทลอาวีฟนะครับระหว่างฮามาสบุก สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีสกอตแลนด์นะครับฮัมซายูซาฟนะครับได้แถลงยืนยันว่าเวลานี้พ่อแม่ภรรยากำลังติดอยู่ในฉนวนกาซา และไม่รู้ว่าปลอดภัยหรือไม่ขณะที่สมาชิกวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาชื่อดังคอรีบูเกอร์นะครับ ไลฟ์สดติดอยู่ในโรงแรมเทอาวีฟระหว่างกลุ่มฮามาสบุกโชคดีบินกลับอเมริกันได้ทันนะครับพร้อมกับเพื่อนสสแดนโกแมนนะครับที่ทวิตเรียกร้องให้สภาคองเกรสสหรัฐอเมริกาเดินหน้าต้องขยายระบบการต่อต้านทางอากาศ ไอดอมโดรนนะครับให้แก่อิสราเอลในทันที ในขณะที่ข่าวกรอง ของยูเครน จี อาร์ ยู อ้างปูตินส่งอาวุธอเมริกันยึดจากสนามรบยูเครนต่อให้กับฮามาสนะครับโจมตีอิสราเอลสื่อนอกรายงานประธานาธิบดีของปาเลสไตน์ เตรียมบินด่วนเข้ามอสโก สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนขณะที่ตัวเลข ตัวประกันผู้ถูกคุมตัวโดยฮามาสที่ฉนวนกาซาคาดว่าสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนข่าวกรอง ของยูเครนฮะ จี อาร์ ยู อ้างประธานาธิบดีรัสเซียส่งอาวุธตะวันตกที่ยึดได้จากสงครามยูเครนให้กับกลุ่มฮามาส หลังสสสหรัฐอเมริกาสายทรัมป์มาเจอรี่เทเลอร์กรีนหรือ เอ็ม ที จี โพสต์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องการหาแหล่งปืน เอ็ม สิบสี่ ในฉนวนกาซาส่วนนักการเมืองอังกฤษนะครับจิมเฟอร์กูสัน ตั้งคำถามถึงอาวุธอเมริกันโลกระทึกนะครับสื่อรัสเซียรายงานฟ้าผ่าประธานาธิบดีปาเลสไตน์นะครับ มามูดมามูดอับบาสบินเข้ากรุงมอสโกเพื่อพบกับปูตินสองฝ่ายหารือกันเครียดทุกวัน นะครับนั่นคือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์ นะครับตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจเป็นอันดับรองนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นความขัดแย้งระหว่างจีนกับไต้หวัน นะครับวันครบรอบการสถาปนา การตั้งประเทศของไต้หวันไต้หวันโดยเชนเหวินซึ่งเป็นประธานาธิบดีนะฮะก็ประกาศว่าพร้อมจะอยู่กับจีนอย่างสงบนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะฮะจีนก็กดดันอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ <coughs> หลังจากที่ไท่อินเหวินนะครับไปทำการสนับสนุน ในฝั่งของสหรัฐอเมริกาและไปซื้ออาวุธของสหรัฐอเมริกามาประจำการในส่วนของไต้หวัน เชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับต้นเหตุของเรื่องที่เกิดเหตุในครั้งนี้ที่ เหตุการณ์บานปลายนะครับจนเป็นเรื่อง ที่มาที่ไปในการโจมตีนะครับอิสราเอลฮามาสนะครับฮิชบอลเลาะห์นะครับลามไปปาเลสไตน์ตอนนี้สหรัฐอเมริกาเอาเรือรบเนี่ยเข้ามารัสเซียโผล่เข้ามา ปาเลสไตน์ไปจับมือกับรัสเซียอย่างเป็นทางการ นะครับสาเหตุเกิดจากอะไร นะฮะ สาเหตุเกิดจาก ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา เมื่อยุคล่าอาณานิคมสิ้นสุดลง อังกฤษได้วางกลยุทธ์ทางการเมืองไม่ต่างจากประเทศอื่นๆนะ ก็กำหนดให้นะครับ กลุ่ม ฮามาสนะหรือกลุ่มยิวสามารถตั้งประเทศขึ้นมาได้ นะฮะพวกนี้ก็เรียกร้องก็พาขนขนเข้ามานะก็จะมาตั้งอาณาเขตตั้งรัฐของตนเองขึ้นมานะครับก็เลยส่งผลทำให้เกิดความขัดแย้ง นะเกิดขึ้นนะในอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง แต่ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลที่เกิดขึ้นเนี่ย ตะวันตกต้องการขายอาวุธ นะครับเพราะตอนนี้ต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ สงครามไวรัส สงครามการค้าสงครามอาวุธเนี่ย สงครามไวรัสดาวไปแล้วตอนนี้เป็นไข้เลือดออกไปกำลังไประบาดที่อินเดียหนักเลยนะฮะที่อินเดียคนไทยก็เริ่มระบาด นะครับ สงครามทางการค้าตอนนี้มีการกีดกันทางการค้าโดยฝั่งสหภาพยุโรปตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวน ว่าทำไมรถ อี วี ของจีนขายดิบขายดีแล้วราคามันถูกจัง ทำไมมีคุณภาพ มากกว่าของสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำไป ในขณะเดียวกันคราวนี้ก็จะตั้งกรรมการสอบสวนที่จะมีการเอาผิดอุตสาหกรรมเหล็กของจีนที่พัฒนาไปเร็วแถมราคาถูกทำให้ของสหรัฐอเมริกาถูกกีดกันออกมา นี่คือหลักสงครามทางการค้าที่เกิดขึ้นส่วนสงครามอาวุธ นะครับตอนนี้ปรากฏว่าสงครามเกิดขึ้นในยูเครนเป็นสงครามใหญ่ ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นในอิสราเอลและกำลังบานปลายและมีสองชาติเข้าไปเกี่ยวข้องคือรัสเซียและสหรัฐอเมริกา ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและความสูญเสียของประเทศไทย ซึ่ง ปรากฏว่า รัฐบาลไทยก็ออกมาชี้แจงแล้วชี้แจงอีก นะครับ เพราะการโพสต์ใจร้อนของเศรษฐาทวีสินทำให้สถานการณ์ยากลำบากมากขึ้นตอนแรกคนไทยเสียชีวิตไปสองคนต่อมาเสียชีวิตไปสิบสองตอนนี้เสียชีวิตไปเจ็บสิบ แปด นะครับ เพราะการแถลงการตอนนี้รัฐบาลนะฮะหมอมิงก็บอกว่าการแถลงการของเศรษฐาตอนนี้ให้ไปดูเป็นภาษาอังกฤษนะฮะไม่ยอมแปลเป็นภาษาไทยแบบนี้ก็มีด้วย จนทนไม่ไหวจุฬาราชมนตรีนะครับก็ ออกโรงฮะ แถลงการว่าไทยจะต้องเป็นกลาง นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะมันเป็นการสู้กันระหว่างมุสลิมกับมุสลิม ตอนนี้สงครามแบ่งเป็นสอง สองสมรภูมิยูเครนแล้วก็ตะวันออกกลาง และสงครามตอนนี้กำลังบานปลายสหรัฐอเมริกาส่งเรือรบเข้าประจำการปาเลสไตน์เข้าไปขอการช่วยเหลือจากทางฝั่งรัสเซีย คราวนี้สนุกฮะอาวุธที่กลุ่มฮามาสและก็กลุ่มฮิชบอลเลาะห์ได้ไปเป็นอาวุธของสหรัฐอเมริกานะครับที่รัสเซียได้ทำการยึด มาจากทหารของยูเครนนะครับที่พ่ายแพ้สงครามและก็ส่งไปให้กลุ่มฮามาส ส่งไปให้กลุ่มฮิชบอลเลาะห์นะครับซึ่งสงครามรอบนี้จะส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ขายอาวุธได้มากขึ้น ส่วนประเทศไทยถ้ายังมีผู้บริหารแบบนี้เศรษฐกิจก็ไม่ได้เรื่องนะครับการต่างประเทศก็ไม่ได้เรื่อง นะฮะตอนนี้ก็แก้ตัวกันพันละวันเลย นะฮะเพื่อที่จะ ให้ประเทศหลุดพ้นจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ผมเรียนว่า ยิ่งเดินกันแบบนี้สถานการณ์ของประเทศไทยก็เสี่ยงมากขึ้น ที่นำตัวเองเข้าไปสู่ความขัดแย้งถึงแม้ว่าจะมีความพยายามนะฮะที่จะ ออกแถลงการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จฮะคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลกำลังเข้าสู่สภาวะเสี่ยงถึงแม้บางส่วนจะทยอย กลับมาแล้วก็ตามแต่ตัวประกันยังไม่มีวี่แววเลยนะครับ ว่าจะรอดชีวิต นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ กหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัยมีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล